มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉัน จันคณิพานบางช้าง นักเรียน LGBTQ โรงเรียนบุญวัฒนาค่ะ เปิดใจว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากขึ้นหลังจากที่ทางโรงเรียนค่ะ ได้ไฟเขียวให้น้องๆเนี่ยได้แต่งกายแล้วก็ไว้ทรงผมตามเพศสภาพของตัวเองค่ะ จากที่มีกระแสในโซเชียลโรงเรียนดังโคราชค่ะ ออกระเบียบเครื่องชุดนักเรียน LGBTQ+ แล้วก็นักเรียนหญิงชายค่ะ โซเชียลเนี่ยก็แห่ชื่นชมโรงเรียนมากๆเลยนะคะ และล่าสุดค่ะนักเรียน LGBTQ+ ของโรงเรียนบุญวัฒนาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกค่ะว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากขึ้น หลังจากที่ทางโรงเรียนเปิดไฟเขียวให้น้องๆเนี่ยไว้ทรงผมแล้วก็แต่งกายตามเพศสภาพได้ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ 7 พฤษภาคม 2567 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สอบถามความคิดเห็นของน้องๆ โรงเรียนบุญวัฒนาค่ะ ในระเบียบที่ออกมาเนี่ยอนุญาตให้น้องๆ นักเรียนที่เป็นเพศทางเลือกสามารถไว้ผมยาว แต่ว่าต้องรวบผมแล้วก็ผูกโบด้วยสีขาวค่ะ ส่วนนักเรียนหญิงเนี่ยสามารถตัดรองทรงได้เหมือนผู้ชายเลย แต่ว่าความยาวของผมเนี่ยต้องไม่เกินตีนผมค่ะ โดยนายพานุพันธ์ฟองจำเริญอายุ 17 ปีอยู่ชั้นม 5/17 ค่ะ ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกดีใจที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้ออกระเบียบการแต่งกายของนักเรียนที่เป็นเพศทางเลือก หรือว่า LGBTQ+ โดยก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีระเบียบที่เปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่เป็น LGBTQ+ ก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ แล้วก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะ แต่หลังจากที่ได้มีการประชุมหารือทั้งทางโรงเรียน แล้วก็ทางผู้ปกครอง แล้วก็ตัวแทนของสภานักเรียนค่ะ จนสามารถออกระเบียบเรื่องการแต่งกายของนักเรียน LGBTQ+ ได้ทำให้ตนแล้วก็นักเรียน LGBTQ+ รู้สึกมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ได้เป็นตัวเองแบบที่กล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ รู้สึกว่าอยากจะมาโรงเรียนยิ่งขึ้น ทั้งนี้ค่ะสำหรับนักเรียน LGBTQ+ ที่อยากจะไว้ผมยาวเนี่ยจะต้องขออนุญาตผู้ปกครองแล้วก็ทางโรงเรียนก่อนค่ะ ซึ่งสามารถเขียนใบขออนุญาตไว้ผมยาวได้ตามระเบียบการแต่งกายที่ออกใหม่ในปีการศึกษา 2567 หรือว่าปีนี้นั่นเองค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆ โรงเรียนบุญวัฒนามากๆเลยนะคะ ที่หลังจากนี้เนี่ยจะได้เป็นตัวเองแบบเต็มที่แล้ว ครบ full version แน่นอนค่ะ และหากมีประเด็นไหนที่น่าสนใจ เราจะมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งค่ะ